มีความน่ารักและความคลั่งรักมาเสิร์ฟให้แฟนคลับชาวด้อมได้เห็นกันตลอดค่ะสำหรับคู่รักสุดหวานอย่างยูกิพีพีซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ควงคู่กันออกมาให้สัมภาษณ์นอกจากจะเปิดใจเรื่องราวดราม่าแล้วพีพียูกิเขาก็ออกมาตอบชัดถึงสถานะในตอนนี้ค่ะหลังจากที่ทั้งคู่นะคะกลับมาปรับความเข้าใจคืนดีกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเรียกแฟนได้เหมือนเดิมแบบเต็มปากเลยละค่ะแถมพีพียังออกตัวเลยนะคะว่าทั้งห่วงแล้วก็ห่วงน้องยูกิมากๆซึ่งพอถูกถามค่ะว่าฝั่งคุณแม่อย่างแม่อุ้มเนี่ยว่ายังไงบ้างกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ยูกิก็บอกเลยนะคะว่าคุณแม่ไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะจริงๆเนี่ยปล่อยด้วยซ้ำและอีกอย่างหนึ่งนะคะพีพีก็เข้าทางผู้ใหญ่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วงานนี้เราก็เลยพาไปชมโมเมนต์ค่ะช่วงที่พี่พีพีนะคะนั่งไลฟ์กับแม่อุ้มงานนี้แม่อุ้มก็เลยมีคำแนะนำดีๆเรื่องอะไรต่างๆโดยเฉพาะบอกค่ะว่าถ้ามีแฟนควรมีแฟนแบบคนญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ามีข้อดีแบบนี้แบบนี้ด้านพีพีค่ะก็คุยกันแบบสนุกสนานกับแม่อุ้มเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะที่แฟนๆเห็นแล้วเนี่ยก็พาอมยิ้มไปตามๆกันเลยละค่ะสมกับที่แม่อุ้มเนี่ยเคยพูดเอาไว้นะคะว่ามองพีพีเป็นเหมือนลูกชายคนหนึ่งไปแล้วไม่ว่าจะทำอะไรค่ะก็มีแต่ความหวังดีและก็มองว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะมันเป็นเรื่องของคนสองคนไม่ว่ายูกิกับพีพีค่ะหลังจากนี้จะอยู่ในสถานะไหนนะคะแม่อุ้มก็พร้อม support ทั้งคู่เสมอนั่นเองแหละค่ะเอาเป็นว่าโมเมนต์ระหว่างพีพีกับแม่อุ้มนะคะจะน่ารักขนาดไหนเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
กดแชร์ด้วยนะครับคือจะสอนแม่เต้นนะครับนะ
ว้ายอย่าว่าตัว อุ้ย800วะ
ใครดูถึง1,000นะครับผมจะสอนแม่อุ้มเต้นนะครับ
พอเขาออกไปก็พากันออกหนีแล้วก็มาจมให้ค่อย จมให้ค่อยเบิดมือว่าเขาไปใส่ข่อยสิรู้ว่ามันเป็นโตข่อยสนอ มูเจ้ากะสิถามข่อยอยู่หัน ข่อยบ่รู้ฮอดว่าเขาหยุดงานมื้อนี้ ยุกีวานเอ้าพี่พีไม่ได้ไปทำงานต้นอ้อบอกไม่ได้ไปทำงานพรุ่งนี้จะต้องไปนครสวรรค์ด้วยกัน
แต่ผม ใช่ ผมก็เพิ่งรู้วัน
เขาให้หยุดเขาเห็นแบบนั่งแบบไม่มีวันหยุดเลย
เศร้าหรือเปล่า
เขาเห็นไม่มีวันหยุด
พอแม่ไม่เห็นผมเศร้าเลยผมไปไอ้คลิป ไปเป็นครูกันไว้เลย ตั้งแต่วันแรกเลยนะแม่
ที่ เหรอ
เกือบหาย
อร่อยนะแต่ว่า
ไปกิน
ทักซังชาเบลูได้ไหมยศทักซังชาเบลูว่าครัวเรียตะ ตะกี้บัวกินขนมญี่ปุ่นมาภาษาญี่ปุ่นชัด
อาริกาโตเซมาส
นี่ฮงยินเป็นยังไงคนญี่ปุ่นเป็นยังไงหน้าเหมือนยูกิไหม
ไม่
เป็นยังไง ยูกิเหมือนคนไทยกว่าเหรอ
หน้าเขายิ้มแย้มดีอันนี้หน้าบูด คนญี่ปุ่นเขาลมดีไหมเอาจริงๆแล้ว
เออเนี่ย
ยิ้มแบบว่า
แต่ว่าผู้หญิงญี่ปุ่นเขาบอกมีเมียให้มีเหมือนญี่ปุ่นเพราะว่ามันจะยอมผัวทุกอย่างจริงๆผู้หญิงญี่ปุ่นออกซังญี่ปุ่นน่ะเขาจะให้ผู้หญิงอ่ะอยู่บ้านสามีเขาจะทำงานถ้าแต่งงานปุ๊บก็เหมือนเมื่อก่อนมีประสบการณ์ก็คือต้องนั่งเลี้ยงลูกเพราะอะไรเขาถือว่าผู้หญิงที่นั่งเลี้ยงลูกอ่ะลูกจะได้คุณภาพ
อืม
ก็เห็นไหมนี่นั่งเลี้ยงเองกระเตงลูกเอง อ่ะนั่งได้ครับเดี๋ยว
ชมเก่งคือแม่เลยนะหยอกเล่นหยอกเเล่น
<laughs> โอเคเดี๋ยวให้ยูกิมานั่งก็คือรีวิวไปแล้วอันนี้สรุปโออิชิ
อร่อยนะเนี่ยอันนี้นะ
มัน มี คนที่พูด แฟนคลับยูกิที่แบบอยู่ญี่ปุ่นกันก็มีด้วยเนี่ย
ครับ
ก็เรียกว่าเซมูโออิชิเดสึ
ยูกิแปลว่าหิมะ
รีวิวแล้วนะ ใช่
ผมไปเรียนมาแล้ว
ใช่พ่อเขาชื่ออเมะพ่อเขาชื่อฝน
เอ้าเหรอ
พ่อแท้ๆชื่อฝน ก็เลยตั้งให้มันเย็นๆเหมือนพ่อเขา แต่อยู่นาโกย่า
ผมก็จะซื้อของมาฝากพ่อแล้วแต่เกรงใจแม่เลยไม่ซื้อมา
ทำไมต้องเกรงใจแม่แม่ก็ให้เขากินด้วยอยู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ของอีกอย่างนึง
โอ้ย
อ้าว
ไม่
พ่อ
แต่ผู้สาวญี่ปุ่น
ลูกเคยคนนี้ถือใจพ่อเลย
ถ้าสมมุติว่าไปมาพี่ เกีย ถ้าสมมุติว่าไปต้องไปลงออนเซ็น
มา
เพราะว่าการไปลงออนเซ็นของญี่ปุ่นน่ะ เขาจะลงรวมกันถ้ามันไปรอบหน้าไปกันไหมไปไหม
ผมอันนี้ไงมันยากไหมแม่ไม่รู้ตื่นไม่ทันไม่รู้ตอนแรกมันมีอยู่ในโปรแกรมอยู่ก็ไม่ไปกันสรุปไปซื้อแต่ของกัน
เป็นยัง โอ๊ยไม่จะพาลูกน้องไปอยู่น้องยังไม่เคยไปเหยียบแผ่นดินพ่อเลยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุก่อนพ่อเขาเสียก่อน
ไปสิไปไหม
ไปเขาต้องไปอยู่แล้วเพราะว่าปิดประตูห้องน้ำด้วยลูก
แต่ต้องเอาทัวร์ของพีรชาพนาทิตนะนำทัวร์ ไปได้ไม่กี่ที่หรอก
ทัวร์ช่วยล่างหน่อยค่ะ
ก็ยังโทรหาก็ยังหลงอยู่ไง
แม่พิมพ์คืออยากไปอยู่แล้วคือส่วนข่อยอยู่
ทัวร์หลง
เจ้าคือพาเราไป
ครับ
เราส่วนข่อยอยู่เด่น ว่าที่ไปยามพี่สาวเจ้า
หาเวลา
3 วันทัวร์ไปไหมล่ะ
อย่างพวกนั้นกลับมานั่งรถไปต่อเลยนะ
เมื่อกี้มาเข่ากล่องดูเร็วเนี่ยเดี๋ยวขอรีวิวนิดนึงจะโตอาโอ้ยเช็คคือดูเนี่ย
อย่าลืมกดกาแฟกันเยอะๆนะ
ยังไปท่าได้ปาก
เอา
เขาสิปิว ช่วงรีวิวของ
รีวิวของครับรีวิวของ
อ๋อเขาเรียกคาวาอี้เนี่ยนี่ทำไมรู้ว่าการซื้อขนมฝาก ผู้หญิงที่มีอายุแล้วเขาจะซื้อ feel นี้ โอบาจังโอบาจังเขาเรียกทาเบรุ
เอาโบอยู่นี่ เขาว่าแม่เฒ่าเด้อ
มีใครบอกหรือเปล่าไกด์บอกไหม
อะไรนะครับ
ส่วนมาก
ไม่ครับเห็นมันอร่อยดีผมเลยซื้ออย่างนั้น
การซื้ อของ ส่วนมากเขาจะซื้อแบบพวก feel แม่แม่โอบาจัง
ครับ
โอบาจังจะชอบ แต่ว่าถ้าเป็นโคโดโมะหน่อยต่ำ25เขาจะชอบกินช็อกโกแลตกัน ฝากสาวต้องซื้อช็อกโกแลต
โคโดโมะไม่ชอบช็อกโกแลตค่ะ
ไม่กินผมรู้ใจไง
รุ่นโคโดโมะ มาเข้ามา
ใช่ไหม
มาเข้าเร็ว
กินป่ะปกติกินป่ะไม่เห็นกิน
เดี๋ยวฉันจะรีวิวตรงนี้